น้ำจะใส
อันนี้อันนี้ไม่มีปั๊มนะครับ
น้ำจะเย็น
อืม ครับ
เย็นแบบ นี่เลยฮะนี่ก็ใช้น้ำตัวนี้นะครับ
โอ้ย
เนี่ยฮะ น้ำมาออกมาเองนะฮะไม่มีปั๊มไม่มีใดไม่มีไฟฟ้านะครับ
อันนี้เจาะไปไม่กี่เมตรนะครับเป็นน้ำออกมาเอง
ครับอันนี้ก็ พ่อก็เป็นคน
โดยธรรมชาติโดยแรงดันแรงดันธรรมชาตินะครับ
หว่านข้าว นี่ทุ่งนานะทุ่งนาบนเขาครับเนี่ยก็ปลูกนับทำนาได้เหมือนกัน
อ๋อนี่นะที่นาเหรอหรือ
เนี่ยครับมันจะเป็นน้ำซับไหลลงมาจากเขาฝั่ง
อ๋อ
มันจะเป็นคลองน้ำซึมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้นะซับอันนี้เขาเรียกน้ำซับ ดูนะฮะมันแรงดันออกมาเองนะครับจากใต้พิภพ
ใช่ เนี่ยฮะถ้าปิดงี้ก็ได้ครับ
อันนี้
เห็นไหมครับ
นี่แรงดันน้ำใต้พิภพนะครับดันออกมาเองนะครับ
ครับ ไหลขึ้นมาครับ มีตลอดครับ
เออ อันนี้
แล้วนี้เขาต่อท่อขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วให้มันไหลลดมาเป็นน้ำหยดโดยไม่ต้องใช้อะไรเลยนี่ครับ แล้วเราต่อเมนเข้า
หมายหมายถึงยังไงครับ
ก็จะเป็นแบบว่าเราต่อเราก็เอาท่อสวมเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลไหลไหลลาดลงมาเลยโดยไม่ต้องรดน้ำเลย
อ๋อก็คือเป็นที่
น้ำหยดครับ
น้ำหยดน้ำหยดโดยโดยใช้
ใช่ครับ วางท่อขึ้นไปครับ
ใช้แรงดันธรรมชาติ
ใช่ครับขึ้นหมดครับเนี่ยฮะก็ปล่อยมันไหลอย่างนั้นแหละมันก็ซึมหมุนไป
เออ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมตื่นเต้นมากเลยครับเอ็นมินตื่นเต้นมากเลยคือคือผมเพิ่งเคยเจอนะครับแรงดันธรรมชาติที่ว่าน้ำจากใต้ดินมันผุด ผุดแล้วก็มีแรงดันแรงดันอย่างอย่างมากเลยนะครับ
น้ำจริงนะฮะ
ถ้าถ้าเปิดเปิดตลอดมันจะไหลตลอดไหมครับเนี่ย
ไม่ก็คือปล่อยทิ้งต้องปล่อยครับปล่อยเลยครับปิดไม่ได้ครับ
อ๋อไม่งั้นแรงดันมันจะสูงมาก
ถ้าปิดถ้าเราสมมติว่าเราเราปิดตายไว้แล้วอันนี้มันขึ้นมาพวกตะไคร้มันจะจัดจับจับแล้วข้อมันจะอุดตัน
เอาแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะไหลอย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่าครับทำทำยังไงแล้วเราต้องทำยังไง
ใช่ครับผมนี่ไงผมปล่อยไปนู่น นี่ครับผมปล่อยไปนู่นปล่อยลงคลองเลยครับปล่อยทิ้งไว้เลยเดี๋ยวมันจะไปเอง
อ๋อปล่อยลงบ่อนั้นเลย อ่าอย่างนี้เราอธิบายกันใหม่เนาะ
ครับ
อันนี้น้ำใต้ดินที่มันผุดเอง
ครับ
ฉะนั้น การกักเก็บเรากักเก็บไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องปล่อยไปทำธรรมชาติครับ
ต้องปล่อยปล่อยก็คือปล่อยลงแหล่งแหล่งตรงนี้ครับนี่นี่นี่ตรงเนี้ย อ่า อันนี้ขุดขุดลงไปกี่เมตรครับ
อันนี้ไม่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 เป็นไรไม่มีครับ
ไม่ไม่ไม่พูดถึงไอ้ตรงนี้เจาะลงไปกี่เมตร
ประมาณน่าไม่ถึงยี่สิบหรอกครับ
อันนี้เจาะไม่ถึงยี่สิบเมตรนัด
มันเป็นท่อสี่ท่ออะไรนี่เองครับ
ไม่ไม่ความความลึก
นั่นแหละครับประมาณนั้นแหละครับ
โอ้ทำไมมันสุดยอดขนาดนี้
เนี่ยผมถึงบอกกันนี่นะครับ
อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์จริงๆของ ของเอ่อ
เนี่ยผมถึงบอกว่า
หมู่บ้านแถวนี้นะครับนี่ก็คือน้ำที่ผุดออกจาก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี หลายๆคนหรือว่าสวัสดีครับมื้อนี้กับพามา ดูสวนเนาะ หลังจากที่ แม่ นะครับแกก็ดูแล สวนหลังจากสภาพความเป็นอยู่ที่เคยทำนะครับมาก็ค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ก็ตามแบบแปลนที่ท่านเคยเห็นแต่ก่อนนี่แหละครับด้านหน้าด้านหลัง นะครับก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วบรรยากาศเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวลองไปรับชมกันนะครับจากแต่ก่อนเป็นพื้นที่ดินทรายที่ใครเคยดูดูคลิปแต่ก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นไร่กาแฟ มะพร้าว มะนาว ส้มโอ ฝรั่งกิมจูนะฮะมีทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ ที่แม่ทำไว้มีข่ามีตะไคร้ โดยระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ กับทีมงานที่มาทำกันอาจจะนี่ฮะ ใช้ในการตัดหญ้าเอานะครับผม เนี่ยครับ พื้นที่ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ บรรยากาศ นี่ครับ โอ้สุดยอดครับ ตะไคร้ที่แม่แกก็ขายนะครับ ขายตะไคร้ขาย ทุกอย่างที่สวนมี นะครับก็ปรับภูมิทัศน์ไปเรื่อยๆนะครับ ดูครับแต่ยังไม่ได้ตัดใบตะไคร้ออกเนาะ ดูต้นลำต้นนี้ก็โตแล้วนะ โตนะครับ นี่ฮะ โอ้ทะเลทรายมาจริงๆด้วยนาก็สวนนานะ ดูครับ
ขอไปปลูกไหม
สวนครับ
ปัจจุบันเครื่องหายิ่งแข็งๆไม่ได้กดทางงามใต้หมดเลย
แต่จริงมันก็งามเนาะ
นี่ฮะน้ำก็ยังไหล นะครับน้ำที่ท่านเห็นก็ไหลอย่างนี้นะ ไหลออกมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ทางน้ำต่อไปก็อาจจะทำเป็นคลองแล้วครับเพราะว่าไม่ไหวละทรายถมหมดเลย นะครับตอนนี้น้ำก็ยังไหลอย่างนี้
งาม
เป็นน้ำซับเนาะ ถือว่าเป็นทรัพย์สมบูรณ์จริงๆนะครับ เนี่ยครับ โซลาร์เซลล์ยังใช้ได้เหมือนเดิมเนาะ ยังจำมันได้ครับน้ำ เนี่ยครับ ปิดไม่ได้ครับ น้ำที่ท่านเห็นนี่ก็ นะครับ เป็นน้ำซับครับ น้ำที่ไหลเองนะครับ เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ บรรยากาศยังสดชื่นเหมือนเดิมนะครับ ปิดไม่ได้นะ น้ำใสนะครับ ปิดก็ ตันเหมือนท่านว่านะครับ เห็นไหมครับ พุ่งปี๊ดเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ ปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวท่อแตกนะครับ นี่ฮะ กี่ปีกี่ไปแต่ว่าน้ำในส่วนนี้ก็ทำให้ไร่ผมอุดมสมบูรณ์ไปหมดแล้วนะครับ นะครับ น้ำใสไหมครับ ต้องปล่อยให้ไหลไปอย่างเงี้ย ทำนานะครับ ข้างหน้าข้างหลังเป็นนานะ นาดินทรายนะครับ นี่ครับ นี่ครับบริบท เปลี่ยนไปเยอะครับ เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ นี่ครับทราย ทรายไหลมานะครับ เป็นทรายถมนาก็ ฝนตก